สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน เรียนภาษาไทยกับคุณครูกิตติมาในวันนี้นะคะนำเสนอเรื่องของประโยคเพื่อการสื่อสารนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมกันแล้ว เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ประโยคเพื่อการสื่อสารนะคะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ เราจะเรียนรู้กันหลายประโยคด้วยกันนะคะ มาดูประโยคแรกก่อนค่ะลูก ประโยคแรกเรียกว่าประโยคบอกเล่านะคะ ลักษณะของประโยคบอกเล่า คือประโยคที่มีลักษณะเป็นการบอกกล่าวเฉยๆ หรือว่าเล่าข้อความต่างๆนะคะ ไม่ต้องการคำถาม ไม่ต้องการคำตอบ แค่บอกให้รู้เฉยๆ เช่น ฉันตักบาตรทุกเช้า แมวของน้องมีขนสีขาวปุกปุย คุณปู่ชอบออกกำลังกาย โรงเรียนของเราร่มรื่น สังเกตนะคะลูก เป็นการบอกกล่าวให้รู้เฉยๆ เราเรียกว่าประโยคบอกเล่าค่ะ ต่อมาค่ะ เป็นประโยคคำถาม ประโยคคำถามคือประโยคที่มีลักษณะเป็นการตั้งคำถามที่ต้องการคำตอบนะคะ มักจะมีคำถามว่าใคร อะไร ที่ไหน อย่างไร ทำไม เช่นถามว่าใครนำตุ๊กตาตัวนี้มาไว้ที่เก้าอี้ อันนี้ถามเพื่อต้องการคำตอบว่าใครเป็นคนนำมา ในทะเลมีสัตว์อะไรบ้าง อันนี้ก็ถามเพื่อต้องการคำตอบว่าในทะเลมีสัตว์อะไรบ้าง คุณแม่ทำอะไรให้พวกเรากิน ถามเพื่อต้องการคำตอบใช่ไหมคะ แมวของฉันอยู่ที่ไหน ลักษณะประโยคที่ถามเพื่อต้องการคำตอบ เราเรียกว่าประโยคคำถามค่ะ แต่ถ้าในประโยคคำถามนะคะ เราเห็นเหมือนเป็นประโยคคำถาม หนูเจอคำว่าใคร อะไร อย่างไรนะคะ หนูต้องดูให้ดีก่อนลูก ประโยคบางชนิดนะคะ ถ้าเป็นประโยคที่แสดงคำถามแต่ไม่ต้องการคำตอบ เราก็ไม่จัดว่าเป็นประโยคคำถามนะคะ เช่นถามว่าใครจะไปสวนสัตว์ก็ได้ อันนี้ไม่ใช่คำถามค่ะลูก จะเป็นลักษณะของประโยคบอกเล่า ฉันไม่รู้ว่าแมวเข้ามาได้อย่างไร อันนี้ก็ไม่ใช่ประโยคคำถามนะคะ คุณครูอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะคะ ตำรวจทำอะไรก็ได้ อย่างนี้ไม่ใช่ประโยคคำถามนะคะ นักเรียนต้องพิจารณาดีๆ ประโยคคำถามต้องมีคำตอบค่ะ เราถึงจะจัดเป็นประโยคคำถามได้ ต่อมานะคะ เป็นประโยคปฏิเสธ ประโยคปฏิเสธคือประโยคที่บอกความไม่ยอมรับ มักจะมีคำว่า ไม่ ไม่ใช่ ไม่ได้ มิได้ ประโยคเหล่านี้ คำเหล่านี้เป็นลักษณะของคำที่แสดงถึงการปฏิเสธใช่ไหมคะ เช่น ฉันไม่ได้เจอผีในห้อง อันนี้ก็ไม่มีใครอยากได้เจอใช่ไหมคะ คุณพ่อของฉันไม่ใช่นายแพทย์ คุณครูไม่ได้ออกนอกห้องเรียน วันนี้ฉันไม่ไปโรงเรียน ลักษณะประโยคแบบนี้นะคะ ที่มีลักษณะของการปฏิเสธนะคะ มีคำว่าไม่ ไม่ใช่ ไม่ได้ มิได้ อยู่ในประโยค มักจะเป็นประโยคปฏิเสธนะคะ ต่อมาค่ะ ประโยคคำสั่ง ประโยคคำสั่งคือประโยคที่ต้องการให้ผู้ฟัง หรือว่าผู้อ่านทำตามที่ผู้พูดหรือผู้เขียนต้องการนะคะ มักจะขึ้นต้นด้วยคำกริยา เช่นคำว่าจง อย่า หรือว่าห้าม เช่น ห้ามวิ่งเล่นบนอาคาร เห็นไหมคะ ขึ้นต้นด้วยอะไรคะลูก ห้าม ประโยคคำสั่งใช่ไหมคะ ว่าอย่าทำ อย่าตะโกนในห้องเรียน ขึ้นต้นด้วยคำว่าอย่า เป็นคำกริยาใช่ไหมคะ จงแต่งประโยค นี่ก็เป็นประโยคคำสั่ง ห้ามกินขนมเค้กของฉัน จะขึ้นต้นด้วยคำกริยา และก็มักจะเป็นการสั่งนะคะ เราจะเรียกว่าประโยคคำสั่ง ประโยคขอร้อง เรานึกถึงความเป็นจริงลูกค้า การขอร้องแสดงว่าจะต้องใช้คำที่สุภาพ เพราะฉะนั้นประโยคขอร้องคือประโยคที่เราต้องการหรือเชิญชวนให้ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มักจะมีคำว่าการุณา โปรด ช่วยนะคะ อ่า ลองดูประโยคนะคะ กรุณาปิดพัดลมก่อนออกนอกห้อง เห็นไหมคะ เราต้องการให้เพื่อนช่วยเราต้องใช้คำที่มันสุภาพ เลยใช้คำว่าการุณานะคะ กรุณาเข้าแถว ใช้คำว่าการุณาเหมือนกันใช่ไหมคะ โปรดถอดรองเท้าก่อนเข้าห้องเรียน ใช้คำว่าโปรดนะคะ ช่วยรดน้ำต้นไม้หน่อย จะมีทั้งคำว่าช่วยและก็คำว่าหน่อยเลยลูกนะคะ เป็นลักษณะประโยคขอร้อง ระวังให้ดีนะคะ นักเรียนมักจะสับสนระหว่างประโยคขอร้องและประโยคคำสั่ง ประโยคขอร้องจะขึ้นต้นด้วยคำที่สุภาพ มักจะเป็นคำว่าโปรด มักจะเป็นคำว่าการุณา มักจะเป็นคำว่าช่วย สามคำนี้นะจ๊ะ กรุณาโปรดช่วย แต่ถ้าเป็นประโยคคำสั่ง มักขึ้นต้นด้วยการสั่ง เช่นจง อย่า นะคะ เราต้องระวังให้ดีนะลูก เอาละค่ะลูกๆคะวันนี้มีการบ้านนะคะ ง่ายๆเลย ให้นักเรียนนะคะ เขียนประโยคบอกเล่า ให้เป็นประโยคปฏิเสธ และก็ประโยคคำถาม คุณครูกิตมีประโยคบอกเล่ามาให้แล้ว ให้นักเรียนเปลี่ยนประโยคเหล่านี้เป็นประโยคปฏิเสธ และประโยคคำถามนะคะ ทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งการบ้าน แล้วก็อย่าลืมเข้าไปทำแบบทดสอบด้วยค่ะ วันนี้คุณครูกิตไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ